สวัสดีครับ ผมโชคอำนวยชาติมนตรี ผมเป็น Guest Experience Manager อยู่ที่ Grand Hyatt Erawan Bangkok ผมมีความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างที่สุด ที่จะทำให้แขกผู้เข้าพักของเราทุกท่าน ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด ตลอดช่วงระยะเวลาในการเข้าพักกับเรา ทางโรงแรมมีความประสงค์ที่จะให้แขกผู้เข้าพักของเราทุกท่าน ได้รับความสะดวกสบายอย่างที่สุด และหลากหลายที่สุด เมื่อใช้บริการของเรา เราจึงได้ค้นหาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ดีที่สุด ที่สามารถตอบสนองความต้องการของแขกผู้เข้าพักของเราได้อย่างดีที่สุด สำหรับเราทุกอย่างต้องเป็นที่สุดครับ และเราก็ได้พบกับ Vouch Concierge ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์ของเรา เพราะนอกจากจะสามารถช่วยให้บริการแบบดิจิทัลทั้งหมดของเราอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวแล้ว Vouch ยังใช้งานได้ง่าย และช่วยในการทำงานของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แขกผู้เข้าพักมีความพึงพอใจในการให้บริการของเราสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อใดก็ตามที่แขกผู้เข้าพักของเราต้องการข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นไอสวรรค์ Residential Spa สนามเทนนิส หรือบริการอื่นๆที่มีทั้งหมดของทางโรงแรม แขกผู้เข้าพักของเราก็สามารถได้รับข้อมูลที่ต้องการ หรือเรียกใช้บริการต่างๆได้ โดยเพียงแค่การสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางโทรศัพท์มือถือส่วนตัวของแขกผู้เข้าพักแต่ละท่าน และไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆเพิ่มเติม หลังจากสแกนแล้ว แขกผู้เข้าพักของเราก็สามารถได้รับข้อมูลต่างๆที่ต้องการ รวมถึงการใช้บริการ Room Service ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสะดวกและลดความผิดพลาดในการสื่อสารได้อย่างดีมาก เพื่อรองรับแขกผู้เข้าพักจากทุกประเทศ ทุกวัยและทุกเชื้อชาติ สิ่งสำคัญคือเราต้องแน่ใจว่าเราเลือกแพลตฟอร์มที่แขกผู้เข้าพักของเราสามารถใช้งานได้ง่าย และสามารถใช้งานได้จริงเป็นอย่างดี หลังจากใช้บริการของ Vouch แล้ว เราได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแขกผู้เข้าพักของเราเกี่ยวกับการให้บริการดิจิทัล พวกเขาชื่นชอบในความสะดวกสบายที่ได้รับเป็นอย่างดี และแขกผู้เข้าพักของเรามีความพึงพอใจในการให้บริการของเรามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้แขกผู้เข้าพักของเรายังรู้สึกปลอดภัยและสบายใจมากขึ้น เมื่อรู้ว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงทุกสิ่งที่ต้องการได้ โดยไม่ต้องสัมผัสสิ่งต่างๆเหล่านั้น เรามีความยินดีมากที่ได้ร่วมงานกับ Vouch ในการยกระดับประสบการณ์ดิจิทัลสำหรับแขกผู้เข้าพักของเราให้ดีขึ้น และในขณะที่ความคาดหวังของแขกของเราเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีใหม่ๆ เราจะทำงานร่วมกันกับ Vouch เพื่อตอบสนองความต้องการของแขกผู้เข้าพักของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ในอนาคตข้างหน้านี้